ถ้าไม่มี setup นี้นะ ผมไลฟ์สอนออนไลน์เนี่ยไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า setup มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาดู setup ที่จะใช้สอนออนไลน์ของดูดีวันนี้กัน ด้านหน้าของผมนะครับ จะมี MacBook Air เอ็ม โฟร์ นะครับของผมโปรแกรมที่ใช้นะครับ Zoom นะครับ เปิดอยู่ แล้วก็ด้านนี้คือโปรแกรม โอ บี เอส นะเปลี่ยนสลับจอได้แบบนี้นะครับอ่ามีกล้องนะฮะแล้วก็มีสไลด์สไลด์เนี่ยมันถูกซ่อนไว้นะครับซ่อนอยู่ตรงนี้เห็นไหมผมใช้ไฟแค่ สอง ดวงเท่านั้นว่าฉากเนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะ key light คือมีคนนั่งอยู่ สอง คนนะครับ จริง ๆ สอง ฝั่งเนี่ยมันก็จะเท่ากัน แต่ว่ากล้องเนี่ยก็จะใช้ ZV-อี เท็น เหมือนเดิมนะครับ ใช้เลนส์ สิบแปด ห้าสิบ ของ Sigma นะครับ f สองจุดแปด นะ การต่อผมต่อแบบ ยู เอส บี Streaming ใช้สาย ยู เอส บี นะครับ เส้นเดียวต่อเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนไมโครโฟนนะครับ ผมไม่ได้ต่อที่ตรงนี้นะฮะใช้เพจ Quick Release ของ Ulanzi นะครับ เป็นเพจ Yoga ตัวใหม่นะตั้งกล้อง ที ที สามสิบเก้า เราเป็นขาที่ผมเอาไปภูฏานด้วยนะครับ มันเบานะคอมพิวเตอร์ MacBook Air เอ็ม โฟร์ นะ ไม่ได้ต่อนะ เอาไว้แบบยกให้มันระบายความร้อนเฉยๆ จอเนี่ยสามารถต่อแบบ U ยู เอส บี C เข้าไปเลย เป็น hub ให้ผมด้วยนะ ตัวกดนะครับ clicker นี้นะครับไมโครโฟนใหม่แบบนี้ Hollyland นะครับ Lark Max ทู ผมรีวิวที่ช่องดูดีไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับต่อจ่ายไฟมาให้ส่งภาพแบบไร้สายนะครับ เข้ามาที่ Capture Card อีกทีหนึ่งนะก็ของ Ugreen นะครับ สีสันก็ค่อนข้างโอเคนะตัวส่งสัญญาณเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้ต่อกับมือถือ ตอนที่สอนเนี่ย ผมก็จะส่งภาพหน้าจอสอนถ่าย ตรงนี้จะเป็น station สำหรับสอนถ่าย แสงตรงนู้นนะครับ ฉากด้านหลังเนี่ยเป็น feel ออฟฟิศแสงเนี่ยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ เป็นแสงธรรมชาติล้วนนะครับสตูดิโอให้เช่าแล้วก็เอาไว้ใช้ถ่ายสต็อกด้วยนะครับสวยไหมบันทึกวิดีโอเนี่ยลงไปที่ โอ บี เอส โอ บี เอส สลับหน้าจอ ส่วนโปรแกรมเปิดสไลด์นะครับ ผมใช้ Microsoft Windows ตัว Mac เนี่ย เวลาที่ผมใช้ Keynote นะครับ มันจะเข้าโปรแกรมอื่นไม่ได้ มันจะต้องใช้โปรแกรมนั้นโปรแกรมเดียวนะครับ PowerPoint ของ Windows นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เปิด Pop up โปรแกรมอื่นๆเนี่ยได้เลยนะ ใครสนใจนะครับการ setup ไลฟ์หรือว่าอาจจะได้คำแนะนำการใช้งาน โอ บี เอส นะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ @doodenlive ได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจเครื่องไลฟ์สดนะครับรีดไลฟ์ก็ดีนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ไฟต่างๆนานาก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ ถ้าเป็นพิมพ์ไลน์เนี่ยผมอาจจะตอบช้า แต่ถ้าแบบอยากได้ด่วนๆเนี่ยอาจจะนัดเวลาเพื่อคำแนะนำอันนี้ก็จะด่วนหน่อย แต่ว่าจะมีค่าบริการนะ ลองถามเข้ามาก่อน